อ่า สวัสดีค่ะ <laughs> ที่เห็นแบบนี้คือ ยังไม่ได้หาคลิปมาพากย์เลย
อย่ามาอ้าง อย่ามาอ้าง ฉันรู้นะว่าเธอขี้เกียจนะ
บ้า ไม่ใช่นะ ทุกคนคะ ทุกคนเชื่อเจ้าของช่องหรือเชื่อลีโอคะ
เฮ้ย คนดูฟังจากน้ำเสียงมันก็รู้แล้วว่ามันโกหกนะ
ฉันหักเงินเดือนนายแน่
เฮ้ย ไม่น่าเลยกู
ใช่ไหมใช่บอทไหมวะทุกคนผมกลัวเป็นบอทจังเลยนี่หมดแรงนั่นเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่บอทโอเคบอทที่ไหนเล่นเมอร์ซินไม่มีหรอก อืมข้างหน้าน่าจะมีคนหนึ่งคนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ จะมีคนมาถอดกลางแมปไหมไม่มีเว้ย ก็คงจะเป็นข้างหน้านะครับ ผมก็พอเล่นลีโอลีลีโอเป็นพอสมควรเอ้ยคนฝั่งขวานั่นใครวะ โอเค ก็ไม่ได้น่าไล่ยากนะแพทริเซียเนี่ย เฮ้ยอย่าเดินติดดิเฮ้ย นี่นี่นี่บางช็อตมันอาจจะเงียบๆนะเพราะว่ามันใช้สมาธิอะนะโหนี่ขนาดเล่นลีโอใช้สมาธิขนาดนี้เล่นโจ๊กเกอร์ขนาดไหนวะเนี่ย เอ้ามันกลับมาที่เดิมเหรอวะ มันเอ้าทำไมมัน เอาโอ้โหโถ่ ระยะนี้แหละบอกเลย ตายทุกคนตายทุกคน บอกเลยว่าถ้าเจอลีโอเนี่ย ไม่ต้องช่วยนะครับ ช่วยยากมากนะไม่ต้องช่วยเลยเจอลีโอเนี่ยขายไปเลยนะ เวลาผมเจอลีโอแล้วแบบ ผมนั่งเก้าอี้อะแทบจะ ไม่อยากให้เพื่อนช่วยเลย มันช่วยยากนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันได้มาแล้วได้มาแล้ว นี่ จังหวะนี้ฟาดหนึ่งทีตีมัน ตีมันลูกพ่อ ลูกพ่อเออซ้ำไปซ้ำไป จังหวะนี้ต้องเบิ้ลเมอร์เซนนะครับนะจะได้คุ้มๆนะ นี่นี่คุ้มเลยนะครับ แล้วเบิ้ลสองตัวเครื่องจะถอดไม่ทันนะ ถ้าบอกแรงระดับสูงๆแล้วผมก็ไม่ได้แรงสูงนะแรงงู <laughs> แรงงูปกติเล่นเซอร์ไงตอนนี้เซอร์น้ำหอมผมก็จะตกแล้วนะอืมพอดีแบบเจอแต่ฮันเดฟเทปอะ จากอันดับหนึ่งร้อยสิบนี่ก็ตกมาสองร้อยแล้ว <laughs> แล้วบางทีแบบจุกแมรี่เว้ยผมต้องเกาะไม้ใช่ไหมแต่เครื่องมันกระตุกเว้ยแล้วก็หลุดออกมาจากไม้ก็เสียน้ำหอมก่อนเนี่ยเขาจะเสกกระจกอะทุกคน ก็แบบโอ้โห แล้วแมรี่ตัวนั้นอะมัน skin skin สีชมพูอะ skin สวยๆแล้วก็เครื่องประดับอะ เครื่องประดับของมันเลยอะ โอ้โหใครใครจะไปจุกได้วะโคตรกระตุกเลย นะอยากได้ iPhone อืมอยากได้ iPhone แบบ เครื่องแรงๆอย่างเงี้ยเมอร์เซนอยู่ไหนวะ เมอร์เซนมันล้มอยู่ไหนวะ เอ้า หาไม่เห็น เฮ้ยหูขึ้นหูขึ้น น่า <coughs> จะเป็นคนอยู่ในโบสถ์นะครับ นี่ไงเสียงเครื่อง นะนะนะโอ้น้องเทรซี่น้องเทรซี่น้องเทรซี่มาเป็นของพี่เถอะมะ รับรองว่าอยู่กับพี่เนี่ย น้อง น้องต้องมีความสุขแน่ๆจะเอ๋แปลก <laughs> เรียบร้อยจ้ะแมวว้าว มามาอยู่กับพี่เถอะนะน้องเทรซี่จังมาเป็นของพี่เถอะนะ
อย่านะไม่เอา ปล่อย
โอ้น้องเทรซี่ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นโอ้ยเสียงดีเหลือเกินโอ้ my god โอ้นี่ขนาดขึ้นลูกโป่งเนี่ยไม่อยากคิดไม่อยากคิดเสียงตอนแกะใหญ่นะคนนะตัวละครเพศหญิงเกมมีแกะใหญ่แบบโอ้โหสุดยอดไปเลยนะ เฮียจังหวะนี้โรคจิตนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ดูดไฟก่อนดูดไฟ เฮ้ยใจเองมันได้ว่ะเมอร์เซนเองมันได้ ขอดูดไฟหน่อย นี่นี่โอ้โหเกือบโดนเก้าอี้นะทุกคนนะ เอาละนี่เทรซี่จังเทรซี่ อย่าดิ้นเลยนะมาอยู่กับพี่เถอะนะ มาอยู่กับพี่เถอะนะ อยู่กับพี่แล้วสบายนะ
ก็บอกว่าไม่อยากอยู่กับนายทำไมต้องมาอยู่กับนายด้วย
มามา อยู่ไหนวะ เราจะใช้ตัวไฟช่วยหานะครับ อ๋อเจอแล้วอืมอืมสวย นี่นะลีโอก็แก้ทางหลายตัวนะครับนะแม่ ถ้าลีโอคนไหนเขาไล่เก่งๆนี่โอ้โหแต่ไม่ใช่ผม ถ้าคนไหนที่ไล่เก่งๆโอ้โหแบบใครได้นั่งเก้าอี้แบบเออขายไปเลยแบบทีมต้องมีกองหน้าอย่างเงี้ยมันสตันฮันให้ได้อะเออแบบสตันฮันให้ได้เอามือลั่นกดผิด เอ้ย อะไรวะโดนอะไรวะ ทนายเหรอ มาอยู่แถวนี้ได้ไงวะ อ้าวหายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นรอยเท้า mechanic อยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห โอ้โหได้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  อืม ได้นะโอ้โหคือมันแบบ หน้าฟาดจริงๆนะ มามาริโอมาอยู่กับพี่เถอะนะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะลีโอนะมันตัวเรา <laughs> นี่นะภาคสดก็จะประมาณนี้นะครับ ภาคสดก็จะประมาณนี้นะ ลีโอนั่นมันตัวเราปะ <laughs> ภาคสดก็อย่างนี้แหละอืม เอ๊ mechanic อยู่ไหนวะ ไม่มีตัวไฟด้วยสิซอยสวยละ เดี๋ยวผมต้องมองเครื่องนะเล่นทานว่างๆก็ต้องมองเครื่องนะครับ เขาน่าจะขายนะ แต่แรงระดับนี้ไม่น่าขายนะ เรื่องระดับนี้เขาน่าจะ ช่วยกันบ่อย เอ้า <laughs> มันเห็นตัวเองดูมันแดดเอาเอา <laughs> เอา นายคิดว่านายจะช่วยทันอย่างนั้นเหรอแกคิดว่าแกจะช่วยเขาทันอย่างนั้นเหรอถ้านายได้เป็นของฉันเฟรดดี้ไลลี่เป็นของฉันเธอเลิก เอ้ยไม่เธอไม่เธอ เฮ้ยเฟรดดี้ไลลี่ เฟรดดี้จัง มามาอยู่กับพี่เถอะนะอืมแม่ไม่รู้เรียกหรือถูกหรือเปล่าวะเขาบอกว่าถ้า ไม่รู้ผมจำผิดหรือเปล่านะ แบบถ้าเจอ perk perk หูให้เดินไปสิบเก้านะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็จะอยู่แถวนี้นั่นไงโอ้โห ต้องขอบคุณคุณอากินะเนี่ย ตรงเป๊ะๆเลยอ่ะทุกคนจังหวะนี้นะผมจังหวะ headshot นะเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมก่อน เฮ้ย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  อืมหนึ่งดอกคนหัวแตกเชื่อผม มีคนหัวแตก เอ้ยเอ้ย โอ้ไม่แตกว่ะ เดินเดินให้มันติดให้มันติดตีมันหุ่น ลูกพ่อตีมัน ตีมันตีสักที ทำไมมันไม่ตีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้จริงนะผมว่ารีบๆตีไปก็จบนะ <laughs> เสียเวลา อืมสักดอกสักดอกอีนู่ ลูกไฟอะไรตามมาลูกพ่อพังไม้พ่อด้วยนะ เฮ้ยนะครับมันลุกลุกลุกเหรอลุกเหรอ ลุกเหรอลุกลุกก็นั่งไปอีกทีไปนะลุกก็นั่งไปอีกทีไป ไหนไปไหนไปไหน นี่ผมมีคนหัวแตก จังหวะนี้ต้องเทอร์เลอร์บังโอ้โห จะมีใครเก่งกว่าผมกันเนี่ยโอ้ ไม่มีใครเล่นเก่งเท่าผมแล้วนะบอกตรงๆ อ่ะขี้โม้ขี้โม้อ่ะขี้โม้ ไปไปมามาน้องแมคคานิกมาอยู่กับพี่เถอะนะอยู่กับพี่นะเออไปดูแมวบ้านพี่มาให้นะแมวบ้านพี่อร่อยนะเดี๋ยวพี่ทอดแมวให้กิน เอาล่ะ ต่อไปแก Mercenary มามาแจ็คกำลังรอนายอยู่นะ แจ็คกำลังรอนายที่บ้านนะ มามา <laughs> จับอุ้มขึ้นมา มาไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นแจ็ครอนายอยู่แจ็คอยากให้นายดูแมวที่บ้าน <laughs>